สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดในลัคนากุมภ์ค่ะ แต่หากท่านใดนะคะที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีกุมภ์รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกัน ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์นะ และแม่หมอก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ แม่หมอก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกทุกท่านล่วงหน้ากันก่อนเลยนะ เพราะว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณจะดวงดีโดดเด่นมากเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินนะคะ โอกาสทางการเงิน รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ จะมีดาวหลายดวงเลยค่ะ ไปโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาของคุณนะคะ ดังนั้นชีวิตก็ถือว่าจะค่อยๆดีขึ้นมาแล้วค่ะ นับตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ดาวพระราหูดาวประจำตัวก็ได้ย้ายออกมาจากจุดที่ไม่มีกำลัง ถือว่านะคะจากนี้ต่อไปชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณจะเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้น จากนั้นพอเราเริ่มต้นในวันที่หนึ่งเมษายน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนศุภะที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความสุข ความเจริญ ชื่อเสียง เกียรติยศ ก็จะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ และยังได้มาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่า อุจจาวิราช อุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ดาวศุกร์โคจรทับตัวค่ะชาวกุมภ์ ก็จะทำให้คุณโดดเด่นนะคะ ทั้งในเรื่องของโชคลาภ ทั้งในเรื่องของการเงิน การงานและความรักค่ะ หลายคนจะมีลาภผลเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สิน อสังหาต่างๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและไฮไลท์ที่สำคัญประจำเดือนเมษายนนี้ก็คือในวันที่ แปด เมษายนค่ะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินของคุณนะคะ และดาวพฤหัสเองก็เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในราศีมีนในรอบ สิบสอง ปี ก็จะส่งผลนะให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ จากนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงต้นปีหน้านะคะ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสก็ได้หมุนวนกลับมาให้โอกาสครั้งใหญ่กับตัวคุณค่ะ ทำให้คุณรู้สึกเริ่มมีความหวัง มองเห็นหนทางที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ชีวิตกลับมาพลิกฟื้นแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณโดดเด่นเกี่ยวกับสินทรัพย์ค่ะ มีโอกาสในการที่จะได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ หาเงินได้ง่าย หาเงินได้เยอะกว่าเดิม แถมในเรื่องของโชคลาภต่างๆ ก็โดดเด่นมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ชาวกุมภ์ในวันที่ สิบสี่ เมษายนดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณ ย้ายไปเป็นมหาอุจในราศีเมษ โคจรร่วมกับดาวอีกหลายดวงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยูนะคะ ดาวพุธ ดาวพระราหู รวมถึงดาวพระเกต ก็จะเป็นช่วงที่คุณนะคะ อาจจะได้เดินทางมากขึ้นค่ะ จะมีเรื่องที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนนะ กับสังคมมากขึ้น แต่เอาล่ะ มิตรสหายหรือว่าพี่น้องคนใกล้ตัว ก็อาจจะทำให้คุณเกิดความวุ่นวายมากกว่าปกติ บางทีอาจจะมีเรื่องของการขัดใจกันเพราะเรื่องผลประโยชน์ก็ได้ บางครั้งก็อาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่เข้าหูกันนะ กระทบกระแทกแดกดันกันนะคะ การพูดคุยจะบาดทั้งหู บาดทั้งหัวใจ นั่นก็เป็นเพราะดาวพระราหูนะคะ เขาไปโคจรเจอกับดาวคู่ศัตรู นั่นก็คือดาวพุธนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะในวันที่ สิบแปด เมษายนนะดาวพระเกตก็จะย้ายโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินของคุณค่ะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปโคจรในเรือนการเงินร่วมกับดาวบุญใหญ่ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คุณจะมีลางสังหรณ์ มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่แม่นยำมากจะส่งผลนะคะ ทำให้คุณอาจจะได้รับโชครับทรัพย์นะคะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา บางทีก็อาจจะหมายความว่านะ คุณอาจจะได้ของขวัญของฝาก ได้ทรัพย์สินประเภทเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะ วัตถุมงคลต่างๆ เข้ามาบูชาก็ได้ แต่เอาล่ะค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ สำหรับเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่ดีมากๆเดือนหนึ่งของคุณเลยค่ะ อาจจะวุ่นวายอยู่บ้างนะคะ ในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะมีเข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว บางทีก็อาจจะไปวุ่นวายเหนื่อยใจกับเพื่อน กับสังคม กับคนรอบตัวนะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินและโชคลาภในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีดวงปังโดดเด่นยิ่งกว่าใครนะคะ ในด้านการงาน วันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน จะโคจรมาทับตัวค่ะ และก็จะเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพระราหูนะคะ ดังนั้นคนทำงานประจำนะ ถือว่าจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้ทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะหลีกหนีในเรื่องของสังคมไม่พ้นนะคะ อาจจะต้องไปพบปะกับผู้คนมากมายนะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมด คนตกงานนะคุณจะหางานได้ง่ายขึ้นค่ะในช่วงนี้ แต่ว่าชีวิตก็จะหาความเป็นส่วนตัวยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องไปพูดไปคุยไปเจอเจอกับผู้คนมากมาย แต่ใดๆก็ตามค่ะงานของคุณยังถือว่ามีความก้าวหน้าสำเร็จดี เพราะว่านอกจากจะมีดาวอังคารทับตัวแล้วนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนศุภะก็โคจรร่วมกับดาวการงานด้วย หลายคนจะได้ร่วมทำงานกับคนเก่งค่ะ และตัวคุณเองก็มีศักยภาพที่สูงมาก งานที่ทำนะคะก็จะทำให้ก่อเกิดมูลค่าค่ะ จะได้รับค่าตอบแทนก้อนใหญ่เข้ามา ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาค่ะ คู่ดาวอังคารศุกร์เขาก็ถือว่าเป็นคู่ดาวแห่งการสร้างทรัพย์นะคะ ก็จะดีจะเด่นในเรื่องของงานจะสร้างเงินสร้างเครดิต สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณค่ะ โดยภาพรวมนะชาวลัคนาราศีกุมภ์ การงานเยอะค่ะเดือนนี้ มีอะไรให้ทำไม่หยุดนะคะ แต่คุณก็จะได้เงินได้ผลตอบแทนกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ อย่างที่แม่หมอบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะว่าดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณนะคะ จะเข้ามาโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีมีน ถ้าแปลแบบตรงๆนะคะ การเงินเข้มแข็งแบบนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมั่งคั่งจะร่ำรวย แต่ว่าใครจะได้รับผลบุญก่อนนะคะ คุณก็อาจจะต้องดูองศาดาวตอนกำเนิดของคุณอีกทีเนาะ ดังนั้นก็อย่าใจร้อนค่ะ ชาวกุมคุณจะได้รับลาภผลกันอย่างแน่นอนในช่วงปีนี้นะคะ แต่เอาล่ะ นอกจากดาวพฤหัสจะโคจรเป็นเกษตรแล้วนะคะ คุณยังมีดาวศุกร์นะ ตัวแทนของการเงินอีกดวงหนึ่งนะ โคจรมาทับตัวค่ะ มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช และดาวศุกร์ที่มีมาตรฐานที่ดีนะคะ ก็จะทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้ยังโดดเด่นอย่างต่อเนื่องค่ะ มีโอกาสที่จะหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น มีโชคลาภทางการเงินเข้ามาค่ะ ชื่อเสียงเครดิตต่างๆของคุณจะดีมากๆเลยในช่วงนี้เป็นจังหวะของเงินทองจะหลั่งไหลนะคะ ส่วนหนึ่งนะการเงินการทองก็จะมาจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรร่วมกับดาวอังคาร และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมาจากจังหวะของดวงโชคลาภที่มาถึงตัวคุณแล้วนะคะ ดังนั้นนะชาวกุมถ้าคุณชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนะคะ พระเกศอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ก็จะทำให้คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีค่ะ ดังนั้นนะถ้าเรารู้สึกผูกพันกับเลขไหนนะคะ หรือว่าเลขใดๆที่เราตามมาหลายงวดแล้วมันพลาดไปนะคะ ก็ขอให้เน้นไปที่เลขนั้นนั่นล่ะค่ะ ภาพรวมในเดือนเมษายนนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะ ชาวกุมคุณเป็นราศีที่ดวงดีโดดเด่นประจำเดือนนี้เลยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวคู่ครองของคุณนะคะ จะโคจรไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะ นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป การเข้าสังคม เพื่อนฝูง สังคมรอบข้างนะคะ คนใกล้ตัว จะเป็นสื่อนำความรักมาให้กับคนโสดค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากขึ้นนะคะ และความไม่เหมือนใครของคุณนี่แหละจะไปสะดุดตาสะดุดใจใครบางคนเข้าแล้วนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ เดือนนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ดาวศุกร์ไม่โคจรเสีย ก็ถือว่าจะช่วยเหลือดูแลกันเป็นอย่างดี หรืออาจจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ และในบางคู่นะคะ แฟนหรือคนรักของคุณนะ จะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณด้วย และในคู่ไหนก็ตามนะคะ ที่อาจจะมีความรักที่ซับซ้อนนะคะ ซ่อนเงื่อนนะคะ มันก็อาจจะต้องเป็นความลับอยู่ต่อไปนะคะ การไม่มีสถานะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไปอีกสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะคะ ในด้านสุขภาพและความปลอดภัย ชาวกุมคะ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ หรือว่าอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากๆนี่แหละ อาจจะทำให้คุณเกิดอาการเจ็บป่วยก็ได้ รวมไปถึงนะคะ คุณจะต้องระวังคำพูด การติดต่อสื่อสารนะ การใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ จะพิมพ์อะไร จะคอมเมนต์อะไรนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ไตร่ตรองให้ดีก่อน และในท่านใดนะคะ ที่อาจจะต้องเดินทางไกลต้องไปต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์นะคะ แม่หมอก็ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางกันด้วยนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์ไม่ดีมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะได้แก่วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Page of Swords Wheel of Fortune และ The Emperor เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกุมค่ะสำหรับสิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของคำพูด การเจรจา เอกสารสัญญาต่างๆนะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณไปโคจรร่วมกับดาวพุธค่ะ หลายคนก็ถือว่าหัวจะปวดกับเรื่องจุกจิกน่ารำคาญใจ ต้องไปเจอกับคนที่พูดจาไม่เข้าหูนะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้ไปเจอกับปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร การเจรจา การที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รักษาสัญญาไม่เป็นไปอย่างที่ตกลงกันเอาไว้ แต่เอาละค่ะ มันก็จะเป็นแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะสำหรับคุณ ส่วน Wheel of Fortune นะคะ หมายถึงสัจธรรมนะคะ หมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน และจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ถือว่าโชคชะตาของคุณมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วค่ะ ดาวประจำตัวก็ได้ย้ายออกมาจากมุมอับแล้วนะคะ และดาวพฤหัสบดี ดาวบุญใหญ่ ก็ได้ย้ายมามอบความมั่งคั่ง ความร่ำรวยให้กับคุณ ถือว่านะคะ สถานการณ์ที่เคยแย่ มาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้นะ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ หลังจากนี้นะคะ คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้น เพราะไพ่ใบปิดของคุณคือ The Emperor ที่หมายถึงความมั่นคง หมายถึงการแผ่ขยาย การเติบโต การได้รับการยอมรับนับถือ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้รับโอกาสอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ทำมันอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์ กดแชร์นะ ช่วยกันกดดูคลิป ช่วยกันกดคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดเลยนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ